วัดควนกะไหลแห่งนี้เป็นวัดอุทยานการศึกษานะแล้วก็เป็นวัดที่สมัยในอดีต สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั้นมีพระธุดงค์มาธุดงค์ผ่าน โดยเฉพาะสายหลวงปู่มั่นนะมีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่าน อย่างเช่นหลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่สามอาจินตโนนะหลวงปู่ประสาน หลวงปู่เนจิรปุญโญนะได้ผ่าน แล้วก็ได้จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์หรือวัดควนกะไหลแห่งนี้ มีครูบาอาจารย์ได้ผ่านมาแล้วอาตมาภาพก็มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็พัฒนาเป็นศูนย์ ศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ของสำหรับเยาวชนและ ผู้สูงอายุประจำตำบลเป็นวัดที่เรียกว่าวัดประชารัฐสร้างสุขในปัจจุบันนี้วัดควนกะไหลตอนนี้ก็กำลังดำเนินการสร้างวัตถุในพระพุทธศาสนานั่นก็คืออุโบสถหิน ซึ่งจะย้อนยุคแล้วก็จะสร้างเพื่อจะเป็นประวัติศาสตร์หลายๆปีนะเพราะว่าทำด้วยหินนะแล้วเราจะเห็นว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวในเมืองโบราณนั้นสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือซากปรักหักพัง ของหินแล้วก็เหลือเป็นภาพประวัติศาสตร์เอาไว้ว่าด้วยรูปทรงการสร้างของอุโบสถนี้ก็เพราะว่าการกระทำใดๆเราต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าคือโยนิโสมนสิการในการกระทำนั้นต้องคิดต้องวางแผนดังนั้นโชคดีของวัดอาตมาภาพที่ได้สถาปนิกแล้วก็มีต้นแบบความคิดดังที่ได้นำเสนอเป็นภาพนิ่งอยู่ในวิดีทัศน์นี้เพราะว่าต้องการจะให้เป็นศิลปะประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะมีผนังซึ่งเล่าเรื่องความเป็นอยู่วัฒนธรรมศาสนาของบุคคลฝั่งอันดามันแกะเป็นภาพหินการระดมเงินทุนที่จะสร้างอุโบสถนี้ต้องใช้งบประมาณร่วมๆเกือบจะยี่สิบล้านแต่ได้ กระทำไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ประมาณสิบกว่าล้าน ที่จมดินลงไปที่เป็นรากฐานก็ประมาณสี่ล้าน ที่เป็นฐานนี่ก็ประมาณ ห้าล้านแล้วก็ใช้เบ็ดเตล็ดคราวนี้การระดมเงินทุนในข้างหน้านี้ก็ไม่มากแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณวงเงินอยู่ประมาณสักห้าหกล้านบาทคนที่ดูแลเรื่องเงินคือเจ้าอาวาสและไวยาวัจกร ปัจจุบันเนี่ย เวลามีปัญหาของวัดต่างๆนี่ก็คือเราเจ้าอาวาสเนี่ยมอบอำนาจไปสู่กรรมการมากเกินไปกรรมการเมื่อมากเกินไปก็จะทำให้การดำเนินการบางครั้งพอเห็นเงินก้อนโตหรืออะไรต่างๆก็มีปัญหาฉะนั้นก็เอาแบบ ครูบาอาจารย์นะก็คือการดำเนินการโดยคณะสงฆ์แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าจะทำให้ตั้งกรรมการฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ที่บอกว่าเพื่อความโปร่งใส จริงๆแล้วที่มีปัญหาคือกรรมการทะเลาะกัน นะกรรมการทะเลาะกันแล้วก็จะเกิดเรื่องออกไปนอกพระพุทธศาสนาแล้วในที่สุดก็จะไม่เห็นคุณค่าของศาสนาบุคคลในศาสนาไปเห็นคุณค่าของเงิน เสียมากกว่าแล้วก็มีตัวอย่างหลายๆวัดนะแผนผังวัดนั้นได้รับการออกแบบจากสถาปนิกทั้งหมดนะแล้วก็มีน้อยวัดในประเทศไทยที่มีแผนผังวัดมีโมเดล นะมีโมเดลของวัดทั้งโมเดลโบสถ์โมเดลองค์รวมของวัดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาตมาภาพนั้นอยากจะให้พระพุทธศาสนาเป็นประวัติศาสตร์ก็เลยปลูกต้นไม้ที่มีอายุยืนนะในในโลกนี้นั่นก็คือต้นเบาบับนะต้นเบาบับสองต้นไว้หน้าโบสถ์หรืออุโบสถนี้มีอายุที่คร่าวๆก็คือ หกพัน ปีนะความใหญ่ก็ ยี่สิบเจ็ด คนโอบนะถ้าท่านใดอยากจะรู้เรื่องต้นไม้นี้ก็พิมพ์ search เข้าไปใน Google ต้นเบาบับสระเอบอใบไม้สระอาบอใบไม้พนากาศบอใบไม้เบาบับเนี่ยจะเห็นถึงต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีอายุยืนมากแล้วก็จะเห็นถึงการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกได้ดีนะมีคุณประโยชน์มากต้นไม้ฉะนั้นวัดแห่งนี้ก็จะ รักษาธรรมชาติของต้นไม้ให้ไว้ให้มากที่สุดขอเจริญพร